สาธุ อ้าวพี่น้องมาเด้อบัดนี้เด้อ ผู้ใดผู้ชาย ผู้ชายผู้ใหญ่สิได้ผู้ใดสิมานอนเป็นสะพาน ให้อาจารย์พระครูใหม่หลังจากเปลี่ยนผ้าแล้วเพิ่นสิเหยียบ
รู้แล้ว
เอว อันนี้มีตำนานมา ในสมัยครั้ง พูนย้อนไป สมัยพระพุทธเจ้า ที่ปังกรพุละ สุเมธดาบส เพิ่นมานอนเป็นสะพานให้พระพุทธเจ้าไต่ข้าม เป็นอานิสงส์จนว่าได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า ด้วยความมุ่งมั่นปรารถนา จึงมีความ เชื่อกันว่า พระเถระผู้ยิ่งใหญ่ เรื่องเวทไปด้วยวิทยาคม ท่านอาจารย์ปลัดไกรสอนนี่เป็นผู้มีวิทยา วิทยาคือความรู้ เป็นผู้ที่มีความเหมาะสม ในการครองตำแหน่ง ตามที่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรง พระราชทาน นะตอนนี้เป็นคนของพระราชา เป็นวันดีวันสุภฤกษ์อันงาม ญาอาจารย์พระครูใหม่เฮา ฉะนั้นมื้อนี้ วันนี้ผู้ใดอุบาสกเตรียมตัวเด้อจักหน่อยเปลี่ยนผ้าแล้วสิได้ย่างออกจากตรงนี้ ตามคติประเพณีนิยมโบราณล้านช้าง พิธีเถราภิเษกสิมีพระมหาเถระ โจงออกจาก โจงลงจากศาลา อ้อม เช่นกันศรัทธาออกตนผู้ใดว่าท่านได้สรงน้ำบ่ท่านได้ถวายน้ำสงฆ์มาเด้อบ่ได้อาบน้ำให้เพิ่นง่ายเด้ นี่แต่เพิ่นอาบเองเฮาบ่ได้อาบให้เพิ่นจักเที่ยดิ เอาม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 า เอาใกล้ใกล้สิหมดใกล้สิปิด ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง ไม่เท่าไม่ยุ่งสูงกว่าไม่งาม
แจบ้านให้ข่อย
รถแกนนั่นพระธาตุ เป็นบุญเป็นกุศลโอ้ยอ่อนซ่อนเนาะ อ่อนซ่อนญาติโยมพี่น้องบ้านศรีสง่า
แจรถมาใหญ่นั่นแหมข่อยสิเอาบัตรอยู่ในหาน
มีพระครูสถิตอยู่ณวัดบ้านเฮา
รถอยู่ไส
นี่โอ้หลวงปู่ หลวงปู่เป็นห่วง โทรศัพท์ออกจากถุงกระเป๋าเด้อ
อย่าแตกเนี่ย
หลวงพ่อพระครูใหม่เพิ่นสิเหยียบ แล้วบ่แม่นผู้คนผู้น้อยดิ จ้าเอเบบี้ดอนแตกแปะเลย
บ่ถือเอาถือเอาอย่าไปใส่กระเป๋าคน
ตามคติประเพณี
อย่าไปเหน็บไปกดนะ
เล่าล้านช้าง เมื่อมีการ เถราภิเษกถวายน้ำมูรธาภิเษก แก่ท่านอาจารย์
โอ้บ่มีพูดเลยไปตากแดดเลยเนาะ
ยิ่งยศฮดสงฆ์ แด่เจ้าหัวคู่เจ้าหัวซ่า
เป็นจังไดมันเบียบโดนเนี่ยเนี่ย
เป็นพระครูใหม่ ใครจะมาแดดล่ะ ออกจากนี้บัดนี้ครับ ผมเมียบเอาเมียบ เอามาเอากินหัวน้ำ
โอ้ยเพิ่น เพิ่นเดียวก้อนหมู่ตัวนี่ เพราะแม่น
สิใส่ยามใส่
เพราะเพิ่นบ่ไปไสแล้วแม่เนาะ
นอนนี่แล้ว คันโยมมันบ่ฮอดศาลาโยมก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เอาใส่อีพอใส่ก่อนจังเอาบัดนี้เอาตีฆ้อง ตีระฆัง เหยียบแอวเลยพ่อน้อย เหยียบแอวไปเลย
เลขา เลขา ไปจับแขนฝั่งนี้นะ
อ้าว เหยียบคอ เหยียบแอว เอาไปเด้อกันหน่อยเด้อ เป็นบุญเป็นกุศล กราบอาราธนาสวดชยันโตเนี่ยผม ชยันโต โพธิยามูเล ไปอยู่ด้านอีก ไปนอนอีก
ขยับข้างๆ เลยจ้ะ ขยับออกข้างๆ เพิ่นบ่เอาไปดอกค่ะ
เอาบันทึกภาพไว้ 5 บาท 10 บาท เอาบุญนำเพิ่น สาธุ สาธุ เป็นบุญเป็นกุศล เป็นมงคล กับพ่อกับแม่ เป็นมงคลกับน้อง
เหยียบเพื่อน
ผู้ขาเศร้าเจ็บแอวเจ็บแข้งเจ็บขาเศร้าเด้อ
ต่อ ต่อ ต่อ